ดูดวง random กันนะคะแพนมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณอะกำลังเจอคนที่แอบหลงรักคุณอยู่ กำลังโดนพลังงานนั้นอยู่ มีใครบางคนนะคะ แอบรักแอบชอบคุณอยู่ ขอดูตัวคุณเองก่อนว่าคุณเป็นใครยังไงนะคะ Page of Cup ห้าไม้ The Magician Wheel of Fortune สี่ดาบ บ่งบอกว่าตัวของคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเก่งความฉลาดด้วยไพ่ The Magician เนาะ ดูรู้ทุกอย่างว่าใครเข้ามายังไง เข้ามาจริงใจไหม หรือเข้ามาในรูปแบบหวังผลประโยชน์ คือดูคนออกดูคนเป็น แล้วก็ฉลาดเก่งรอบรู้ในทุกๆเรื่อง เพราะ The Magician เนี่ย เขาอะสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ดังใจที่เขาปรารถนาถ้าเขาอยากจะทำ แต่เขาจะทำเป็นเหมือนกับไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้น แต่ด้วยเซนส์สัญชาตญาณของเขาอะ คือเขาได้รับสารจากเบื้องบนหรือคุณอะมี sixth sense พิเศษ หรือบางครั้งอะจะมีตัวเตือนคอยบอกกับคุณ สิ่งนี้มันพึงระวังนะ บางทีเห็นอะไรที่เป็นแบบ จะต้องหันไปอ่ะ พอหันไปก็ไม่รู้หรอกว่าหันไปแล้วจะเห็นอะไร ก็จะเห็นมุมนั้นของสิ่งนั้น และ แล้วมันก็กลายเป็นสักวันหนึ่งคุณ คุณจะได้สิ่งสิ่งของนั้น หรือมันจะต้องมีอะไรที่ทำให้เกี่ยวข้องกับสิ่งสิ่งของนั้น ในวันข้างหน้าก็ได้ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง และการทำงานของคุณเนี่ย คุณจะจัดสรรในเรื่องราวของระเบียบแบบแผนได้ดี อะไรควรก่อนอะไรหลังอย่างนี้ แต่มีพื้นที่ safe zone นะคะ จะไม่ใช่เป็นคนที่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตได้ง่ายๆ ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของการคบคนหรือรู้จักคน บางพลังงานก็ไม่ได้คบใครเยอะชอบอยู่กับตัวเองซะด้วยซ้ำ แต่มีความน่ารักด้วย Page of Cup น่ารักในมุมของตัวเองก็คือบางครั้งก็รู้แหละว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องสวยงามซะทุกอย่าง แต่พยายามที่จะทำให้เรื่องลบเนี่ย มันออกมาสวยงาม มันสามารถที่จะมอง <laughs> มองอีกมุมหนึ่งได้ ที่มันไม่จำเป็นจะต้องแย่ไปตามนั้น ใช้ในเรื่องราวของ กฎแรงดึงดูดได้ดี ด้วยไพ่ Wheel of Fortune สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเนี่ย เขามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ หรือถ้าไพ่ The Magician กับไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยบ่งบอกว่าคุณน่ะ มีพื้นดวงเดิมเนี่ยอาจจะเป็นเอ่อ ผู้ที่มีวิชาความรู้ในเรื่องศาสตร์ การดูดวงก็ได้ หรือการทำนายหรือการหยั่งรู้ หรือบางคนก็ มีพรสวรรค์ในเรื่องราวที่ตัวเองอะ ได้รับมา แล้วก็ได้กลับมาสานต่อในภพชาตินี้อีก อืม คุณน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำก็บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็เป็นได้ทุกท่านะ ถ้าเรื่องตรงก็ฟังต่อไม่ตรงก็ฟังได้ ตอนนี้ตัวของคุณน่ะกำลังคิดแผนอะไรสักอย่างหนึ่งในการทำงาน ให้มันออกดอกออกผล แล้วก็เป็นไปในอนาคตได้อย่างยาวไกลแล้วก็ถาวร และโชคก็เข้าข้างคุณด้วยในเวลานี้ บางคนก็อาจจะกำลังได้รับ เออเงิน พิเศษ เงินโบนัส หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์อ่ะ หรือ ได้รับมรดกตกทอด ได้ดอกเบี้ย เล่นหุ้นได้ ขายทองได้เงินเยอะ อะไรอย่างนี้ก็ได้ จากความที่ เออเก็บออมเอาไว้อะนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเลยแหละ ในชีวิตของคุณก่อนหน้านั้นอะก็ยุ่งตาแตกเหมือนกัน เหมือนกับอะไรก็ไม่รู้วุ่นวาย แต่คุณก็กลับมาฮิวตัวเองได้เสมออยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ด้วยไพ่ของ The Magician คิดแหละ ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะถึงเวลา มันจะถึงทางออกได้ด้วยตัวของตัวเอง คุณเป็นแบบนั้น และทีนี้ไปดู คนที่ แอบรักแอบชอบคุณน่ะ ในเวลานี้คือใคร หกดาบ แปดดาบ อืม คิดมากเนาะ เจ็ดถ้วย เดวิล สองเหรียญ บางคนก็เป็นคนที่อาจจะมีการได้ดีลกันแล้วในเบื้องต้น หรือเป็นคนทั่วๆไปที่ได้คุยกัน แต่ยังไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันมากมาย แต่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเซ็กแอพเพลสูง รูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่ ปรับ balance ชีวิตได้ดี มีภาระหน้าที่เยอะ แล้วก็มีพลังงานของ การรักตัวเองเป็น เขาน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ แล้วก็เป็นได้ทุกธาตุเนาะ คนคนนี้เขาเนี่ยผ่านประสบการณ์ของความรักที่ไม่ดี การงานที่ติดขัด การงานที่มีปัญหา เขาผ่านมาแล้วด้วยการใช้สติปัญญาของเขา แล้วก็การปรับ balance ชีวิต ก่อนหน้านี้ หนึ่งถึงสอง เดือนหรือก่อนที่ตัวของเขาเนี่ยจะมีความสบายใจ ถึงทุกวันนี้ น่าจะเจอศึกหนักอะไรมา อืม ครึ่งปีหลังเนี่ยเขาดีนะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันเริ่ม flow ไปในทิศทางที่ดี เขาเป็นคนที่ผิวออกจะเป็น ผิวสี แต่ตรงเนี้ยไม่อยากที่จะไปย้ำมาก เพราะบางคนน่ะตากแดดก็เปลี่ยนสีได้ เอาเป็นว่า สูง อืม รูปร่างดีเลยแหละ แล้วก็เป็นคนนิ่งๆ แต่ความนิ่งของเขาอ่ะมีสไตล์นิ่งแบบดูดีอ่ะ นิ่งแบบรู้ทุกอย่างอ่ะ รู้ถึงจิตใจภายในของคนด้วย แต่บางครั้งคนเข้าหาเขาเยอะเขาจะรู้สึกอึดอัดนะ เขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วเขาจะไม่ชอบ เขาจะออกแนวเป็นแบบทำให้คนคนนั้นได้รู้ว่าพอเหอะอย่าเข้ามาเหอะ ขอฉันอยู่เงียบๆอย่างเงี้ยแหละ แต่เขาจะไม่พูดตรงๆ แต่ด้วยสีหน้าหรืออากับกิริยาอะไรบางอย่างเนี่ย จะรู้ได้ เพราะเขาอ่ะจะเป็นคนที่คล้ายๆว่าบันดาลจิตคนอื่นได้อะไรแบบนั้นอ่ะ แบบนิ่งแต่แบบกำลังจูนแบบ อืม พอแล้วนะ หยุดเถอะ อย่าคุยมากไปกว่านี้เลย อย่าเข้ามาเลย ด้วยรังสีอะไรบางอย่าง ปรากฏขึ้นนะคะ แล้วว่ายังไงอีก Death นะคะ and Rebirth The Hermit เจ็ดเหรียญ The Tower แล้วก็ The Emperor คนคนนี้ทั้ง The Emperor แล้วก็ The Hermit เนี่ยบ่งบอกว่ามีสไตล์เป็นของตัวเอง เขาจะแลนิ่ง เขาจะไม่ชอบสุงสิงกับใคร แต่เขาจะมองทุกอย่างเนี่ยเป็นภาพแบบมหภาพอ่ะ ไม่ใช่จุลภาคอ่ะ จะไม่มองไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆละเขะละขะอ่ะ แล้วก็จะใช้ความคิดทบทวนจากปมปัญหาตรงนั้นน่ะ ขมวดให้มันเหลือน้อยแล้วก็น้อยที่สุด เขาจะไม่ละเลยเลยนะ ว่าปัญหาไหนคนไหนสำคัญมากน้อยขนาดไหน แต่เขาจะให้ความเท่าเทียมกัน เป็นคนที่ดีเพราะอะไร เขาเคยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีด้วย Death and Rebirth แล้วก็ The Tower เขาก็เลยคิดว่าคนเราเนี่ย เมื่อเวลามีปัญหาเนี่ย ต้องการการช่วยเหลือแหละ เพราะฉะนั้นเขาเคยอยู่ในจุดจุดนั้น พอเขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาทำงานก็ได้ หรือตัวของเขาอ่ะ มีนิสัยณตอนนี้ก็คืออยากช่วยเหลือคนให้หลุดพ้นจากปมปัญหาให้ได้ เหมือนกับที่เขาเคยเป็นมา แต่ตัวของเขาอ่ะไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรจากใคร แต่เขาแก้ด้วยตัวของเขาเอง และเขาก็อยากที่จะให้เวลาที่ดีตรงเนี้ยที่เขาอะทำได้อะ เพื่อเป็นการเอ่อทำบุญก็ได้นะ เพราะเขาเป็นคนที่ใจดีแหละ เขาอยากที่จะให้ทุกคนมีความสุขบนโลกใบนี้ จิตใจดีนะ แล้วก็ในใจก็เป็นคนที่ไม่ได้กระตือรือร้นกับความสุข ไม่ได้ทุกข์ร้อนกับความทุกข์สักเท่าไหร่ เพราะผ่านมาหมดแล้ว อยู่บนโลกเนี้ยด้วยความเป็นจริง หน้าเขาจะนิ่งๆ แต่ใจของเขาอ่ะมันไม่ได้นิ่ง เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คน แต่เขาจะไม่ได้แสดงออกขนาดนั้น เพราะบางครั้งถ้าเสนอตัวมากเกินไป ก็อาจจะงานงอก แล้วก็เกิดในสิ่งที่มันไม่สมควรที่จะเกิดกับเขา เหมือนประมาณว่าแกว่งเท้าไปหาเสี้ยนทำไมหรอ อะไรอย่างเงี้ย อืม ทีนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่เขาทำไมถึงแอบชอบแล้วก็แอบรักคุณ มันเกิดอะไรขึ้น สี่ถ้วย ไพ่พระ สี่ไม้ The Sun แล้วก็ The Chariot เข้าใจว่าคุณกับเขาเนี่ย บางคู่บางกรณีเนี่ย ก็ ก็คือมีในเรื่องราวของคนเก่าๆเนาะ คนเก่าๆเนี่ยจะตีได้ในหลายอย่าง เพื่อนเก่า ที่ทำงานเก่า หรือว่าคนที่เคยดิวๆกันแล้วก็ห่างหายไป แล้วก็กลับมาใหม่ก็ได้ ได้พบได้เจอกันต่างที่ต่างถิ่น ด้วยไพ่ The Chariot แต่เขาเป็นคนที่ใจเย็นนะ ด้วยไพ่พระ และบางครั้งออกแนวเป็นแบบขี้เบื่อ ขี้รำคาญ แล้วก็เอาใจยาก เป็นคนยุ่งยาก แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์เยอะ มีไฟกับการทำงาน รักความมั่นคง แล้วก็มีพลังงานของไพ่พระสี่ไม้เนี่ย บ่งบอกว่ามีพลังงานของความเป็นคู่ คู่บุญจากอดีตชาติเลยนะ ด้วยไพ่เดอะซันก็คือภพชาติเนี้ยก็ได้มาเจอกันอีก เพราะฉะนั้นคนที่แอบชอบแอบรักคุณเนี่ย มันก็มีพลังงานของความเกี่ยวข้องกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นพลังงานของความเป็นคู่ แต่ทีนี้ก็ต้องดูต่อไปว่ามันจะได้สานต่อกันในรูปแบบไหน เพราะบางคนเนี่ย อ่าใช่ แบ็คกราวด์เป็นแบบนี้ แต่อาจจะมีภารกิจร่วมกันที่บนโลกใบนี้ ในภพชาตินี้แค่มาพบมาเจอกันระยะหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็จะต้องพลัดพรากจากกันไปหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไป ด้วยไพ่เดอะซันก็บ่งบอกว่าทิศทางมันดีนะ ที่เขาแอบชอบคุณเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าตัวของคุณน่ะเป็นยังไงหรอ เจ็ดดาบเนี่ยแอบส่องนะ The World ทางช่องทางของสื่อโซเชียล สื่อออนไลน์ หรือในที่ทำงานเดียวกันก็ได้ หรืออยู่ละแวกใกล้กันก็ได้ แต่มีในเรื่องราวของระยะทางแหละ หรือยังรู้จักกันไม่มากพอ เขามองว่าคุณเป็นควีนถือเหรียญ คุณเป็นคนที่ดูดี ดูนิ่ง ดูมีความคิดเป็นของตัวเอง ในความหมายคืออาจจะเป็นในเรื่องราวของการแต่งตัวหรือไอเดียอะไรบางอย่าง ซึ่งบางทีคนอื่นเขาอาจจะมองว่าไอเดียแบบนี้มันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ แต่คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ แล้วคุณก็เชื่อมั่น แล้วก็ไม่ได้โอ้อวดใคร ใครจะมองยังไงก็ช่าง แต่ฉันมั่นใจว่าสิ่งที่ฉันทำ สิ่งที่ฉันคิดมันเป็นไปได้ และในเรื่องราวของแฟชั่นคือ คุณก็ไม่ได้ว่าจะต้องตามใคร แต่คุณเป็นตัวของตัวเอง ในความเรียบง่าย แต่มันดูดีแล้วก็มันดูแพง ก็คือเป็นคุณ ด้วยไพ่ The World เขาเห็นว่าคุณอะเป็นความสุข หรือเป็นคนที่ตรงใจตรงสเปคเขาอะ เหมือนกับคนคนนี้เคยคิดนะ ถ้าเขามีคู่อะ เขาอยากจะได้แบบคุณน่ะ การแต่งตัวก็อาจจะประมาณเนี้ย แต่งตัวสีสันหรือว่าแนวสีพื้นๆ แล้วก็ทรงผมก็ปะบ่า ผมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ไม่เป็นไร แต่เป็นคนที่มีความสุขอยู่กับตัวเอง แล้วก็ทุกครั้งที่เขาเห็นคุณอ่ะ เขาจะได้รับพลังงานของความสุขนั้นไปด้วย เพราะมันมี ในความเป็นคู่ที่เกี่ยวเนื่องกันมา เขาแอบส่องแอบมองคุณเสมอด้วยไพ่เจ็ดดาบ เวลาเขาส่องมองคุณแล้วเขามีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณน่ะ แล้วเวลาเขาไปไหนอ่ะ เขาก็จะนึกถึงภาพของคุณว่า เอ้ย ถ้ามาด้วยกันมันคงดีนะ เอ้ย ถ้าเราได้รู้จักกันมากขึ้นนะ เราได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะ มันมีแนวโน้มนะที่มันจะเป็นไปได้นะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ย เขาแอบคิดแบบเนี้ยเสมอๆ เขาอะแอบชอบคุณ เพราะคุณอะเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้หวังพึ่งพาใคร เป็นคนที่มีสไตล์ มีไลฟ์สไตล์ แล้วก็ไม่เคยลดคุณค่าตัวเองเพื่อใคร และเขาก็ไม่เคยเจอใครที่เป็นแบบนี้ แต่เขาชอบนะ เหมือนกับคุณอะไปตรงสเปคเขา ด้วยไพ่ King of Cup เนี่ย ถ้าในใจของเขาในเวลาเนี่ย เขาอยากที่จะพูดจะคุยกับคุณ แปดไม้ เขาเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจน และบางครั้งออกแนวมุทะลุนะ ในการทำงาน แต่ถ้าในเรื่องราวของความสัมพันธ์จะอ่อนโยน นุ่มนวล มากๆ แล้วมันเป็นในเรื่องราวของโอกาสที่ดีในความสัมพันธ์เนี่ย ด้วย Eight of Cup นั่นแสดงว่าเขาชอบคุณเบอร์ใหญ่แล้วแหละ ไปถึงขั้นแบบ King of Cup เนี่ย ก็ต้องบอกว่ารักแล้วแหละ ในบางกรณีที่แบบดิวกันมาได้สักระยะหนึ่งอะ คนคนนี้แหละ อาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ หรือเป็นคนคนเดียวกันก็ได้ แต่มีสองเวอร์ชันก็คือในเวอร์ชันทำงานก็จริงจัง เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไปเลยตามนั้น เป็นหัวหน้าคนเนี่ยนะ ก็ต้องเด็ดขาด แต่ถ้าในความรักก็นุ่ม ละมุน เหมือนปุยนุ่ม ใส่ปรับผ้านุ่ม ก็ยังสู้ไม่ได้ เพราะมันเกิดขึ้นจากจิตใจของเขาอย่างนี้ แล้วก็เป็นคนที่มีไฟ เวลาเขาเห็นคุณน่ะ เขาเกิดไฟลุกทุกครั้งเลย ไฟลุกเรื่องอะไรวะ ไฟลุกเพราะว่าเขามองว่าคุณน่ะ แลแบบ โคตรน่ารักเลยอ่ะ โคตรเป็นแบบเท่ เวลาทำงานหรือเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ เพราะคุณไม่ได้ประดิษฐ์ไง ในความไม่ประดิษฐ์ก็คือความเป็นธรรมชาติ มันดูน่ารักในสายตาเขาอะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อะ จะมากจะน้อยกว่าเขาอะ เขามองว่าคุณเป็นเด็กในสายตาของเขา อืม แล้วเขาก็ชอบจ้องมองคุณ แต่เขาจะไม่ให้คุณได้รู้ตัว คุณเองก็อาจจะเคยเจอความรักที่ไม่ดีมาเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เซฟใจตัวเองพอสมควร ก็ไม่อยากที่จะต้องคิดมากหรืออะไร เพราะว่าเคยเจอในสถานะของความรักหลอกลวง หรือความรักที่ไปซ้อนเขาโดยที่ตัวเองไม่ได้รู้ตัว พอรู้ตัวเสร็จก็เสียใจไม่อยากทำผิด แล้วตอนนี้คุณอยู่ในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบมองการไกลและไม่อยากคิดอะไรเยอะๆ อยากที่จะทำตัวเองให้ดีในความหมายคือมีจุดยืนน่ะ ไม่ว่าชีวิตนี้ของฉัน จะมีคู่หรือไม่มีคู่ ฉันจะต้องมีงานที่มั่นคง มีเงินที่ดี เพราะฉันต้องดูแลครอบครัวของฉันหรืออะไร และถ้ามีความรักที่ดีเข้ามารับไหมรับ แต่ถ้าความรักที่ไม่ดีมาไม่เอา แล้วก็จะต้องอยู่ให้ได้ แม้จะเจอความรักที่เข้ามาแล้วไม่ดี แล้วก็จะต้องทำให้ตัวเองเสียใจอีกครั้งหนึ่งก็จะต้องอยู่ให้ได้ แต่ภาพนั้นน่ะจะไม่เกิด เพราะคุณไม่ได้โดนบันดาลให้เกิด สิ่งที่คุณจะได้นั่นก็คือไพ่สิบถ้วย นั่นแสดงว่าจากที่เขาโค้งเมื่อกี้ ไพ่พระแล้วก็ไพ่ High Priestess ใช่ไหม อืม นั่นบ่งบอกว่า เออ ไพ่พระแล้วก็สี่ไม้ นั่นแสดงว่า คู่ของคุณน่ะ คนคนนี้ มีพลังงานเป็นคู่ด้วยนะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย ภารกิจเนี้ย มันจะได้ไปต่อ เหมือนกับเป็นความรักจาก past life relationship มาจนถึงปัจจุบันเป็นสิบถ้วย มันจะได้พัฒนาจากสองถ้วย เป็นคนรักชอบกัน สามถ้วยเรียนรู้ให้โอกาสซึ่งกันและกัน สี่ถ้วยคิดถึงห้าถ้วย บางครั้งก็ยังมีความกลัวๆกล้าๆ หกถ้วยได้เติมเต็มซึ่งกันและกัน อย่างนี้ เจ็ดถ้วยก็คือไม่ได้มองตัวเลือกไหนแล้ว แปดถ้วยก็คือมามาหายหายบ้าง เพราะติดในเรื่องราวของภาระ เก้าถ้วยมีความสุขมากๆในความสัมพันธ์นี้ สิบถ้วยเป็นครอบครัว มันเป็นแบบนั้น แล้วมันจะเกิดในเรื่องราวที่ดีนั่นก็คือ The Lover สามถ้วยมีโอกาสถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานอะไร เนี่ย แล้วก็ลงตัวเป๊ะก็ได้เป็น The Empress The Empress ก็คือ ได้เป็นคนรักของเขาไง มันไม่ได้ผิดไปจากนั้น นั่นแสดงว่าคนที่เขาแอบรักแอบชอบคุณน่ะ บางคนก็รู้แล้วแหละว่าเป็นใคร คิดว่าคุณรู้นะ เพราะมันขึ้น อ่า คิงถือเหรียญอย่างเงี้ย The Hangman เนี้ยมันอยู่ในความคิดของคุณด้วยบางคนน่ะ เออ แต่คุณเซฟความรู้สึกเอาไว้ไม่แสดงออก แล้วก็มีการ manifest ด้วยแบบ ถ้าคนนี้ใช่ ก็ขอให้ได้สมปรารถนาเป็นคู่ได้อยู่กันไปยาวๆนานๆ เป็นครอบครัวที่มั่นคงแล้วคุณก็ได้ เป็นแบบนั้นเลยนะ เออ คำแนะนำจากไพ่ เขาจะบอกว่ามันเป็นความรักครั้งครั้งสำคัญแล้วก็มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นชัดเจนเร็วๆนี้ไม่นาน และมีโอกาสได้คบกันเป็นแฟน เป็นแฟนเสร็จแล้วก็ได้ถึงขั้นลงเอยกันนะ อืม ช่วงเนี้ยพยายามนะ รักตัวเองให้เยอะๆ คิดแต่พลังงานบวก คุณจะได้ความรักครั้งใหม่ที่ success แล้วก็ประสบความสำเร็จ พร้อมกันการงานที่มั่นคง นั่นแสดงว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้ทำให้คุณแย่ ไม่ได้ทำให้คุณจะต้องกลับไปคิดมากจนกระทั่งเป็นแบบ บางคนก็ อืม เสียศูนย์ไปในระดับหนึ่งนะ ที่ผ่านมาเจอความรักที่ไม่ดี แต่ความรักครั้งเนี้ย มันจะเป็นความรักที่มาให้กำลังใจคุณ มาเป็นความรักที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เพราะตัวของเขามาเพื่อเยียวยาผู้คนเช่นกันคล้ายๆกับคุณน่ะ เขาไม่ได้มาเพื่อมาสร้างกรรม เพราะเขาต้องการที่จะให้คนบนโลกนี้ทุกคนน่ะได้มีความสุขแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดในเรื่องราวที่ไม่ดีหรอก ไพ่ของเขาเป็นไพ่พระนะ แล้วไพ่สี่ไม้ก็เป็นความรักที่ ลงตัวกันแบบเป็นคู่ครองกันได้ เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ปล่อยไปตามไลฟ์สไตล์ได้เลย เฟิร์สเดี๋ยวจะได้จีบกันละ ลืมเรื่องเก่าๆลงซะนะ ในใจของคุณก็มีเขาในใจของเขาก็มีคุณ น่าจะใจตรงกันแหละ chemistry เคมีตรงกัน มันปลอดภัยที่จะรัก แล้วก็จะเปิดใจคุยกัน ที่ผ่านมาต่างคนต่างใส่หน้ากาก เพราะว่าไม่กล้าไง กลัว เดี๋ยวเกิดบอกความรู้สึกไปแล้วไม่ใช่ก็หน้าแตก แต่คราวนี้ถึงมีความแตกต่างกันก็สามารถลงตัวเป็นความรักครั้งใหม่ได้ แล้วก็ไปถึงขั้นได้ wedding เป็น true love น่ะ เห็นไหม จาก past life มาเป็น true love ได้เป็นรักแท้ รักครั้งนี้ปลอดภัยที่คุณจะรัก เดี๋ยวไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ เอาเยอะๆ อ่ะ เอาอีกหน่อย เยอะไม่พอ เออ อ่ะ M มาเลเซีย Z นะคะ P โปแลนด์ R รัสเซีย W W B นะคะ N นอร์เวย์ Q T O นะคะ อืม และทีนี้เดี๋ยวไปดูความในใจของเขาอะ ถ้าเขา เอ่อ พูดกับคุณได้ เขาจะพูดว่าอะไร หรือในใจของเขาอะคิดว่าอะไรในเวลานี้นะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าต่างคนต่างรู้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ เออ ฉันจะไปต่อเมื่อเห็นคุณอยู่กับคนอื่น หรือถ้าเขารู้ว่าคุณมีคู่เขาจะไม่ยุ่ง เออ เขาสงสัยว่าคุณมีความสุขไหม ถ้าไม่มีเขาเข้าไปตอแย เขามองหาคุณทุกที่ เห็นว่าที่เมื่อกี้ที่บอกเวลาไปไหนเขาก็แอบนึกถึงคุณไปด้วยอ่ะ เขาไม่ตอบสนองเมื่อมีคนพูดถึงคุณเขาเขิน เขายังไม่กล้านะ เออ แต่ก่อนเนี้ยตัวของเขาไม่มีเวลาที่จะคิดเรื่องเนี้ย แต่ตอนเนี้ยเขามีเวลาและเขาต้องการคุณ I want you นะ เขารู้สึกขอบคุณในเรื่องราวของความรักจิตวิญญาณเนี่ยแสดงว่าเขาน่าจะตื่นรู้ หรือคุณนั่นแหละตื่นรู้แล้วว่าได้เจอคู่ เขาจะรอสัญญาณจากคุณ เออ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถ เอ่อ เป็นคนที่ดูแลคุณได้นะ อืม เขาบอกว่าเขาจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้น เขาอยากได้ความรักครั้งนี้นะคะ นั่นก็หวังใจว่าคนคนนี้แหละ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขาไม่ใช่ว่ามาเล่นๆ เข้ามาเป็นแบบหยิกๆหยอกๆ แต่แอบชอบแล้วอยากที่จะทำให้เป็นจริงนะคะ ไปดูช่วงเวลาที่สำคัญ สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะเป็นเดือนเจ็ดกรกฎาคมนะคะ เจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์ เจ็ดเดือน นับจากนี้ <laughs> หรือเดือนเจ็ดก็ได้นะคะ หรือวันที่เจ็ดของเดือน แล้วก็เดือนแปด สิงหาคม แปดวัน แปดสัปดาห์ แปดเดือน หรือเดือนแปด หรือวันที่แปดของเดือนนะ ก็จะประมาณนี้เลย วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัว ถวายดอกดาวเรืองพระพิฆเนศ แล้วก็พระแม่รัศมีนะคะ แล้วก็หนังสือไพ่ แอสไซ ไม่มี แอสไซ สิ อืม pancakecooking ไม่มี แอสไซ นะคะ ไปสั่งซื้อกันได้ มีโปรเยอะแยะเลยก็ทักกันมานะคะ หรือกดติดตามเพื่อไม่ติดค้างเพื่อเป็นค่าครู ก็ได้ร่วมบุญดูไพ่ได้บุญแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย